เดินได้นานยังเนี่ย
ได้แล้ว
ไหนดูซิในถุงฉี่โชว์ถุงฉี่หน้าท้องล่ะยังเป็นไงอยู่ เหมือนเดิม ในโรงเรียนอยู่ไหน คิดถึงโรงเรียนไหม อยากกลับหรือยัง อ้าวเปิดเอง จะไปโรงเรียนไหม กระโดดเลย <laughs> ผ่าตัดอีกทีวันไหน
วันที่14
เหรอ เขาเดินได้นี่เดินใหญ่เลยเนาะ ดีใจไหมโรงเรียนได้รับโรงเรียนพระราชทานเนี่ย เขาเอาคลิปช้าไปเปิดด้วยนะ มีกรรมการคนหนึ่งร้องไห้ด้วยเขาบอก พี่ๆเขาจะสอบแล้ว พูดอะไรหน่อยไหมหันหน้ามา พูดอะไรกับพี่เขา
ให้พี่เขาสอบผ่าน
หาสอบผ่านแล้วช้าจะสอบทีหลังเนาะ <laughs> พอช้าเข้าเรียนปุ๊บช้าจากม.1 กระโดดไปม.3 เลยเนาะ <laughs> บ๊ายบายกันบ๊ายบาย เดินต่อเดินต่อ เดินเหมือนคนติดยาเลยเนี่ย หันหน้ามา โอ้ย